ตองไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ติงทำคนเดียวได้
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ
หรือว่าที่เราไปบ้านติงและติงทำตัวลับๆล่อๆอะ
ติงทำอะไรอ่ะ
ตองติงโชว์
มีของมาส่งครับ
เฮ้ยของมาส่งแล้ว ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
ติง ของอะไรมาส่ง
อ๋อ ไม่มีอะไรพี่อองตองไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
ไปไหน แปลกก็แปลก
นี่ โอ้ มาแล้ว นี่
ติงทำอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้ติงเห็นอะไรไม่รู้อะวิ่งเข้าไปในห้องพี่อองตองอะ
ฮะห้องพี่เหรอ
โอ้
โอ๊ย
สายตัวเลย
ไปพี่เข้าไปดูก่อนนะ
โอ้ยเกือบไปแล้วเรา นี่สวยมาก
อิงติงมาเล่นกันเถอะอิงติง
ติงมาเล่นกันเถอะ
เฮ้ยพี่ย่ากับพี่วินเนอร์เขาต้องมาแย่งของเราเล่นแน่เลยอะ ไม่เลยทำไมเหรอ
ติงติงไปเล่นกันเถอะ
ติง เอาไปเล่นกันเถอะ
โอ้ยวันนี้ติ๊งไม่ว่างอะพอดีติ๊งทำงานค้างไม่เสร็จอะ
อะไรทุกทีก็ให้พี่ช่วยอยู่
พี่ก็ให้ช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรติ๊งทำคนเดียวได้
มาพี่ช่วยก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับไปก่อนปะกลับก่อนกลับก่อน
อะไรอะไรอ่ะ
กลับก่อน
เอ้ยช่วยก็ได้นะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะบ๊ายบาย เกือบไปละ
พี่วินเนอร์
อะไร
ติงดูแปลกๆเนาะ
พี่ก็วันนี้ซิงดูแปลกๆติงแต่ก่อนนะเคยให้เราไปเล่นตลอดเลยเดี๋ยวนี้คือแบบอะไรไม่รู้เหมือนอยากเหมือนซ่อนอะไรอยู่จริงไหม
เรากลับบ้านกันก่อนเถอะปะ
ไปเถอะ
เฮ้ย นั่นพี่วินเนอร์กับเบย่านี่นะไปไหนอะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยจริงๆมีเครื่องทำน้ำแข็งใสด้วยอะโหมีแล้วก็มีบอก เจอกันแน่ เฮ้ย อ๋อ ก็ว่าทำไมแปลกๆห่วงนักใช่ไหมได้เดี๋ยวเอาไปเล่นกับพี่วินเนอร์ยาย่าดิ
นี่เดี๋ยวหัว
พี่วินเนอร์ยาย่า
ชุบ อะไรอะมีอะไร
อะไร นี่
อะไรอะ
เนี่ยคือเครื่องท น้ำแข็งใส
อุ้ย มีเครื่องทำน้ำแข็งใสด้วยเหรอ
เนี่ยแผนแก๊ปมาส่งแล้วเมื่อเช้าจริงๆทำตัวลับๆล่อๆจริงๆน่าจะสั่งแล้วก็ให้แก๊ปมาส่งแน่เลย
ฮะ จริงไหมเฮ้ยย่าหรือว่าที่เราไปบ้านติงแล้วติงทำตัวลับๆล่อๆหรือว่าแอบซื้อเครื่องทำน้ำแข็งใสมาแล้วไม่แบ่งเราเล่นแน่เลย
เฮ้ยงั้นเราไปเล่นกันปะ
ไปไปแล้ว อ้าวแล้วพี่ๆเขาหายกันไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันเหมือนเครื่องทำน้ำแข็งใสของเราเลยนะ กลับไปเช็คที่บ้านดีกว่า
ติงเฮ้ย
ทำไง
หรือว่าติงจะมาหาไอเนี่ย
โอ้ เอาไปเก็บ
เอาเรารีบไปเก็บดีกว่ามา
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวติงจะรู้ตัวเอาไปเก็บที่ก่อนเร็ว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 
เอาไหน
ไปไหน เดี๋ยวต้องรีบเก็บเร็วเก็บ
ติงมา ติงมาติงมา
โอ้ ของยังอยู่
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยดีนะเราไปซ่อนทันไม่งั้นหายแน่
เนี่ยโดนจับได้แน่เลย
โอเคของยังอยู่เก็บไปเดี๋ยวคน
ติงมาติงมาเร็วเร็ว
ได้เวลาสนุกแล้วสิ โอ้น่ากินมากน้ำแข็งใสสูตรพิเศษจากอิงติง อิงติงจ้า กินด้วยดิ ไม่ แม่กินไปซื้อกินเองดี
เอา แล้วติงซื้อที่ไหนอ่ะ
อ๋อซื้อที่หน้าปากซอยไง
อุ้ยจริงเหรอเฮ้ย
งั้นฝากซื้อได้ไหม
ซื้อด้วย
ได้เอาตามมาสิเอาตามมา
พี่น้อยเอาตามไปก่อน
เท่าไหร่อ่ะ10 บาท
อุ้ย10 บาทเองเร็วเนี่ยบาทเอง
ไปเร็วๆฝากด้วย
งั้นเดี๋ยวพี่ไปรอที่บ้านพี่ยิ้มเลยยาย่านะ
ได้
ไปหาหมู
เสร็จแล้วแน่จะเอาไปทำน้ำแข็งใสเลยได้ตังค์มาตั้ง30 บาทไปทำดีกว่า อ้าวหายไปไหน นอะ ทำยังไงดีเนี่ยไม่มีน้ำแข็งใสทำให้พี่เขาแล้วอะ จะทำยังไงดีเนี่ย ไหนเนี่ย
มาแล้ว ทำไมต้องรุนแรงเลยเอ๊ะแต่ว่าแปลกไหมเดี๋ยวนี้ของทุกอย่างแพงหมดเลยแต่ทำไมน้ำแข็งใสแค่10 บาทเอง
เออจริง
เฮ้ย อิงติงมีเครื่องทำน้ำแข็งใสเองไม่ใช่หรอ
เออใช่ใช่ใช่แล้วติงมาหลอกขายเรา10 บาทเนี่ยนะ
โอ้โห อะไรอ่ะ
เสียตังค์ให้เด็กไปฟรีๆเลยพี่บอกนะเราต้องไปเอาเครื่องทำน้ำแข็งใสจริงมา
เออใช่เราต้องแก้เลยจริงๆใช่
หายไปไหนเนี่ย
จริงๆ
ค่ะ
หาอะไรอยู่คะ หาอะไร
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยว ทำไมอยู่ที่แม่รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
เพราะว่าอิงติงไม่รู้จักแบ่งปันไงแม่ก็เลยต้องเก็บเอาไว้ พี่ๆอยู่กันตั้งหลายคนมีอะไรต้องแบ่งปันกันสิลูก
ใช่ติง
เราต้องมีน้ำใจต่อคนอื่นบ้างใช่ไหมพี่อองตอง
ค่ะเนี่ยอิงติงนะอิงติงอ่ะก็เอาเงินพี่อ่ะไปคนละ10 บาทอ่ะเอามาคืนพี่ด้วยนะ
อิงติงการที่เรารู้จักแบ่งปันอ่ะเราจะเป็นเด็กดีแล้วพี่ๆเขาก็อยากจะเล่นด้วย ขอโทษพี่เขาซา
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ให้
เย้
จริงๆถ้าทีหลังจริงจะทำอิงติงบอกพี่ด้วยนะ
ได้
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย
เอาไปด้วยสิ